สวัสดีครับ ช่องพูดจาภาษาเซลล์ครับ ผมแมนที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากมเจ็ดครับ วันนี้ก็ จะมาแปลกๆนิดนึงครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถหรือว่าแนะนำข้อมูลรถอย่างที่ผ่านๆมานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันมี เรื่องราวอยากจะอยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับ พอดีว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ รับ วิดีโอนะครับจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำการจองรถยนต์ Nextgen Ranger ไว้กับแมนนะครับ ทีนี้เนี่ยวิดีโอตัวนั้นเนี่ยที่ลูกค้าแชร์มาเนี่ย เป็นวิดีโอที่ คอนเทนต์เนี่ยเขาพยายามจะสื่อว่า Nextgen Ranger เนี่ย มันมีปัญหานะครับ ทีนี้แมนก็เลยกดเข้าไปดูคุณผู้ชมว่า ในเนื้อหาเนี่ยโอเค รถ มันมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ พอเข้าไปดูเนี่ย ก็ปรากฏว่า เนื้อหาสาระของคลิปเนี่ยครับจับต้นชนปลายไม่ได้นะ ใน ในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ใช้ในประเทศออสเตรเลียนะครับ ร้องเรียนไปยังฟอร์ดว่า มันเกิดปัญหาการสั่นที่เพลาหลังนะ มันเกิดปัญหาการสั่นที่เพลาหลังแต่ สั่นมากสั่นน้อยสั่นยังไง ผู้ที่นำคลิปมานำเสนอเนี่ยก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ แล้ว จำนวนผู้ที่ร้องเรียนมีกี่คนในคลิปก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับลูกค้ากี่คนนะครับใน Ranger ตัวไหนบ้าง Wildtrak เอ็กซ์ แอล ที หรือตัวล่างที่เป็น เอ็กซ์ แอล Plus ก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันมีจำนวนกี่คนกี่คันที่ลูกค้าเขาประสบปัญหานะครับ แต่ในสิ่งที่ผมคาใจคือ ชื่อคลิปเนี่ยครับชื่อคลิปที่เขาที่เขาลงไว้เนี่ยมันเป็นคลิปของคนไทยนะแมนเรียนก่อนเรียนก่อนว่าเป็นคลิปของคนไทย เขาลงชื่อคลิปไว้ว่า ลูกค้าร้อง พบปัญหาใน Ford Nextgen Ranger จนได้ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วแล้วคือลูกค้าหลายๆท่านก็จองรถไว้รอที่จะรับรถ แล้วคือเขาทำวิดีโอในลักษณะเนี้ย มันทำเพื่ออะไรผมผมไม่เข้าใจจริงๆคือโอเคถ้ารถมันมีปัญหานะครับ คุณต้องมีรายละเอียดอะคุณต้องมีข้อมูลอะว่ามันเป็นปัญหาอะไรยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่คือทั้งหมดทั้งมวลมันต้องมีตัวเลขอะครับไอการไอการที่มาลงอะไรแบบเนี้ย มันเพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าต้องการที่จะแชร์ปัญหาจากผู้ใช้งานเอาละ ก็เปิดหน้าค่าตามากันเลยครับว่าเป็นผู้ใช้งานจริงแล้วพบปัญหาอันนั้นน่ะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าถ้าเป็นในกรณีที่ลูกค้า รับรถไปใช้แล้วมันเกิดปัญหานั่นมันจะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่อันเนี้ยคนที่ทำคอนเทนต์นี้ก็ไปหาภาพจากต่างประเทศมาแล้วก็ทำการ editor ตัดต่อเรียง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 ภาพมาครับแล้วก็พากย์เสียงลงไป ซึ่งก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาคนทำคลิปหรอกครับ แล้วคำถามของผมคือว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอคลิปที่คุณทำเนี่ยคุณตอบได้ไหมว่าตกลงแล้ว Nextgen Ranger เนี่ย มันมีปัญหายังไงนะครับมันมีปัญหาตรงไหนแน่ หรือคุณผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้ของแมนนะครับ ที่ได้รับรถออกไปใช้แล้วเนี่ย คุณใช้แล้วคุณเจอปัญหาอะไรมาแลกเปลี่ยนข้อมูลมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เอาจริงๆแล้วถ้ารถมันมีปัญหาเนี่ย ทาง Ford Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับฟังปัญหาและแก้ไขให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ Nextgen Ranger เนี่ย มันมี warranty ตัวรถ แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังเนี่ยที่ห้าปีแล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ที่รับรถไปใช้แล้ว พบปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆทาง Ford เราเนี่ยพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้นะครับ ก็นั่นแหละฮะผมอยากจะฝากไปถึงเจ้าของคอนเทนต์นี้แล้วกันนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะ discredit ใครแล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ ผมอยากจะบอกว่า เลิกเถอะพี่ไออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ work หรอกทำวิดีโออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับ กับผู้ที่เขาต้องการหาข้อมูลดีกว่านะครับหรือถ้าพี่ จะทำวิดีโอที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะพี่ไปทำคลิปตลกเลยดีกว่านะคือไอการที่จะมาบอกว่า มันมีปัญหานู่นนี่นั่น ของใครก็ตามที่ที่ไม่ใช่ตัวพี่อ่ะ พี่ต้องมีข้อมูลพี่ต้องมี demand supply มาอ้างอิงมีตัวเลขระบุชัดเจนนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นกับใครแล้วจำนวนเท่าไหร่ นะครับ อันนั้นเนี่ยมัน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 ถึงจะดูมันถึงจะดู work นะแต่เนี่ยผมว่าที่พี่ทำมันมันไม่ work หรอก นะ แล้วคือโหพี่ตั้งพี่ตั้งชื่อคลิปซะแบบ ใครก็ต้องคลิกเข้าไปดูอ่ะ แล้วพอคลิกเข้าไปดูแล้วในคลิปมันไม่มีเนื้อหาอะไรที่แบบ จับต้องได้อ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหม นะครับ ก็ สำหรับตัว Nextgen Ranger เนี่ย ใครที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่รับรถไปแล้วหรือว่าเป็นลูกค้าที่กำลังรอนะครับที่จะรับรถอยู่ก็ สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะใครที่รับรถไปแล้วพบเจอปัญหาไหน ก็มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับแต่ณตอนนี้นะครับที่โชว์รูม Ford New Era รามอินทราของเราที่ได้ทำการส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้าไปเนี่ย ก็เรียนกันตามตรงก็คือมีแต่ชมมากกว่าด่านะครับ ด่าเนี่ยผมยังไม่เห็นใครด่านะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับยังไงถ้า คุณตัดสินใจแล้วนะครับคุณมั่นใจคุณชื่นชอบที่จะใช้รถแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ย ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับมั่นใจในสิ่งที่เราชอบเนาะมั่นใจในสิ่งที่มันเป็นความต้องการของเราอะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้ชอบ Ford ลูกค้าอาจจะชอบแบรนด์อื่นถ้า ลูกค้าชอบลูกค้าก็คือจัดเลยครับแต่ถ้าลูกค้าชอบ Ford ก็เหมือนกันลูกค้าก็คือจัดเลยสุดท้ายแล้ว เรื่องพบเจอปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะแล้วก็ในทุกๆแบรนด์หรือในทุกๆค่ายเนี่ยเขาก็มีวิธีการจัดการที่จะคอยแก้ปัญหาแล้วก็คอยบริการให้กับลูกค้า อย่างไม่อย่างไม่ลดละอยู่แล้วนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้แมนก็จะมา พูดคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับ ใครที่กำลังรอรถอยู่ก็ อดใจรอนะครับพี่ๆที่จองสี่คูณสี่เข้ามาเนาะเข้าใจว่ารถมันค่อนข้าง delay นะครับแต่อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวก็จะได้ทำการ รับ แล้วทำการส่งมอบกันแล้วเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้แมนก็ จะมาพูดประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะแล้วก็ ฝากแชร์ข้อมูลนี้ด้วยนะครับถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนาะ Nextgen Ranger มันยังไม่พบปัญหาอะไรจากผู้ใช้งานในประเทศไทยนะครับหรือถ้ามีใครพบปัญหาอะไรมาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้นะครับโอเคเอาละ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ